พี่ก้องบอกว่า ปีหน้า ถ้าผมยังอยู่กันเนี่ย คือเขาจะชวนไปร้องเพลงด้วยนะพี่
จริง ยังอยู่กันหมายถึงว่า
แบบ
มีสารสัมพันธ์ที่ดี
เออ คือไปร้องเพลงที่ห้วยไร่อีลีน่า
ผมชอบคำนี้นะทุกคนครับโลกมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะอย่าไปคาดหวังว่าสิ่งอะไรที่มันมีความแน่นอนในโลกนะบางทีเอาเราไม่ต้องไปให้น้องสองคนหรอก
วันนี้มีแต่แป้งนะ
กับเพื่อนที่บ้านเราอ่ะกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องบางทีก็มีแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอะไรกันบ้างนะมันเป็นเรื่องปกติมันอนาคตข้างหน้ามันมองไม่เห็นหรอกวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงมันไม่รู้
เชื่อป่ะเขานึกว่าพูดถึงผลิตภัณฑ์อยู่
ใช่
พูดต่อไป
คือไม่ไม่อยากให้ทุกคนไป
ใช่
เป็นอะไรที่มันมาทำให้เด็กมันไม่สบายใจเพราะเนี่ยชีวิตจริงนะไม่ใช่หนังนะเนี่ยชีวิตจริงเลยเด็กสองคนต่างคนต่างทำงาน
อืม หอมมาก
ใช่หอมมากเด็กสองคนนี้หอมมากโดยที่จะมีกลิ่นฝังแน่นถนอมใยผ้าซึ่งเด็กสองคนนี้บางคนก็ต้องถนอมน้ำใจกันเหมือนถนอมใยผ้าโดยที่บางทีเนาะ
อ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ละคนผ่านอะไรมาบ้างชีวิตมันก็เจออะไรเยอะแยะมากมายแต่เนี่ยผงซักฟอกของเราขจัดความ ที่ไม่สดใสออกจากน้องเลยกลายเป็นคนสดใส
ขายเก่งมาก
ว้าว
นี่
ว้าว
ว้าวกูดกูดจั่วจั่ว
ถ้าดูแล้วเด็กสองคนนี้ คือผ้าขาวสะอาดไม่หมองโดยที่เด็กสองคนนี้ก็พยายามปรับตัวเข้าหากันหรือว่าใช้ชีวิตที่มัน
คนละเรื่องเดียวกัน
ชาลีช่วยด้วย
ช่วยด้วยชาลี
นี่นี่โอลี่นี่
ซักได้ทั้งมือทั้งเครื่องเลยนะคะ
ต่อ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 
ใช่ครับผมซักด้วยทั้งมือทั้งเครื่องนะครับยังไงก็ ขอให้มีความสุขกับทุกช่วงเวลาณขณะนี้ตอนนี้เวลานี้นะครับถ้า
มีความสุขมาก มีความสุขมาก
ถ้ามีความสุขมากๆให้กดตะกร้าแล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนะครับนั่นคือความสุขที่มันจะเพิ่มทวีคูณขึ้นมานะครับยังไงก็ฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ
โอเค ใช่
ช่วยสนับสนุนเด็กสองคนนะครับให้ได้เปิดตัวเร็ว <laughs> อะไรของกู
ยังไม่จบดิ
เพื่อน ตะกร้าหนึ่งนะคะ
เอ้ยต่อต่อ keep going keep going ต่อไปเป็นอันนี้
อ่ะ อ่ะ
เล่าถึงตอนขี่เจ็ตสกี
ฉันอยากไปเต้นมากเลยตอนนี้
ตอนขี่เจ็ตสกีนั้น แน็กเนี่ยมันจะมีเพื่อนไม่กี่คนและคนที่จะได้มาที่บ้านของแน็กอะต้องเป็นคนพิเศษเท่านั้นผมโชคดีมากที่ได้เป็นคนพิเศษเพราะว่ามันไม่มีเพื่อนมีผมคนเดียวก็เลยได้มา
อ่า
ผมดีใจมากแต่หลังจากนั้นพอเริ่มมีกระแสเด็กสองคนเริ่มคุยกันผ่านโซเชียล
มันก็ทิ้งผมเลย
ไม่ชวนผมเลยครับ
อ้าว good good you like you like
เพื่อนที่แสนดี
ดีมากดี มาก
choice choice
ใช่
เป็น
yes
แล้วมัน
เพื่อนที่แสนดี
ชอบไหน
ชอบ
อ่าโอเค
คือ ชอบจริงไหมชาลีอ่ะ ใช่ไหมชอบไหมลูก เนี่ยผงเนี่ยชอบไหม
ชอบ
One.
น่าน
เออ
เซ็ตกู้ นะครับน่ารักน่ารักนะมันในความเป็นเขาเขาเป็นเขาอ่ะเขาเป็นเขาเด็กสองคนแล้วไอเนี่ยเขิน
อ่าอ่า อ่า
เขินเขาเป็นแบบนี้พอเขินปั๊บไม่รู้จะระบายยังไงจริงๆถ้าไม่ได้มีการไลฟ์ผ่าน
อืม
TikTok นะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดใส่ตะกร้าแล้วก็
ตาผมน่วมหมดแล้วไอเนี่ยเวลาเขินก็จับดึงคิดว่าตัวเองตัวเล็กแล้วก็ใส่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเขินเขินนะดิ
ก็กดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เออ
เรารักเขาเหรอ
จั่วจั่ว
ใช่ไหม
จั่ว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 
จั่ว
ชัวร์ไหม
จั่วจั่ว
จั่วจั่ว
จั่ว
ชัวร์ใช่
ดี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 
เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะเห็นแต่ในมุมนี้เขาอยู่กันสองสามคนเขาจั่วไพ่กันอะไรวะ
อืม
เดบินเดบินเดบิน
ใช่
เดบินเดบินเดบินเออเหมือนรู้นะ
มีอะไรก็ให้กูยืมช่องเลยนะกล้อง
เฮ้ยไม่เป็นไรคนติดตามพี่ สี่จุดสาม ล้าน
โอ้
ช่องพี่อะ
ได้ได้เดี๋ยวยืมเดี๋ยวยืม
โคตรงงไม่ได้ค่อยได้เล่นนะครับโซเชียลเขาตามอะไรก็ไม่รู้จริงๆมีคนอ่ะมีคนเอาคลิปพี่ไปลงมั่วๆเสร็จปั๊บเขาก็เข้าใจว่าเป็นพี่พี่ลงเองแล้วคนก็มากดติดตามช่องจริงซึ่งช่องจริงไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวยืมมาขายของ อืม
เอาเป็นว่าชาลีอ่ะถ้าไม่มีช่องทำงานก้องห้วยไร่พร้อม support น้องขออย่างเดียว
อ่า
ให้ตังค์กูด้วย
เดียวนะชาลี
อ่ะ
กามินทั้งสองคนนะลูกขออย่างเดียว คือพี่ตั้งใจจากบ้าน อยากจะ ถามเรื่องนี้มาก
อ่ะ
แต่พี่ลืมรูดซิป มันก็เลยทุกอย่างมันก็เลยลืมไปหมดเลย
เฮ้ยกล้อง
ติดตามไลฟ์ต่อไป มันยังมีภาคต่อ
เออ
ฝากกดตะกร้าเลยครับผมอย่าปล่อยให้เวลามันว่างครับผมท่านใด
เออ
คนละเรื่องเดียวกันมาก
ที่ต้องการอยากจะได้ผงซักฟอกเอาไปใช้ที่บ้านในราคาที่ดีและเป็นกันเองกดตะกร้าเลยครับผมแล้วก็จ่ายตังค์เลยครับผม
อ่าสุดยอด very good
เฮ้ยเกือบ หลุดถามไปแล้วโค
ยอดยอด
เกือบหลุดไปแล้วโค
ยอดเก่งมาก
เก่งมาก
กล้องขายของเก่งมากนะครับผม
ผ้าห่มเหลือสามผืนนะคะเพื่อน
สามผืนเท่านั้นครับผม
อ้าวแล้วอื่นหายไปไหนหมดอ่ะ
เดี๋ยวผมขอกดเองได้ไหมผมอยากได้ผมอยากได้ของน้องจริงๆนะ
ขายไงขาย
ได้
อันอื่นขายไปแล้วค่ะ
ผมขออันนึงเหลือสองตะกร้าผมเอาเองเพราะว่าผมอยากได้ลายเซ็นน้องสองคน
เออ
ๆ โอ้
ตะกร้านี้ตะกร้านี้แสนเจ็ดนะกล้อง
ฮะ
ได้
ตะกร้าที่ห้านะคะพี่ก้อง
ราคามิตรราคาเป็นมิตร